สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้อุไรสวนไม้มงคลจะพามาชมอโกลนีมาที่มีชื่อว่าโฟรเซ่นค่ะโฟรเซ่นเธอจะสวยด้วยลักษณะพิเศษของเขาอย่างสีบนใบนี่ก็จะเป็นสี pink gold หรือสีชมพูเหลือบทองเนี่ยค่ะเธอจะสวยเส้นแกนกลางใบก็จะเป็นสีชมพูค่ะเส้นกลางปลาก็จะฝังลงบนพื้นใบ ลักษณะของใบก็จะเป็น รูปไข่เนี่ยค่ะรูปไข่โคนใบสอบปลายใบแหลมค่ะนี่ก็จะเห็นได้ชัดตรงที่ว่าเส้นแกนกลางใบเขาเป็นสีชมพูค่ะนี่ค่ะก็เส้นกลางปลาก็จะฝังลงพื้นใบค่ะแต่งแต้มด้วยบนใบด้วยสีเขียวเหลือบทองทองเนี่ยค่ะก็จะสวยไปอีกแบบ ขอบใบของเขาเนี่ยค่ะก็จะพิ้วนิดๆค่ะนี่ค่ะก็ด้านล่างของใบค่ะด้านล่างของใบจะเป็นสีชมพูค่ะนี่ค่ะเป็นสีชมพูสีเขียวที่แต่งแต้มอยู่ด้านบนก็จะมาชัดเข้มด้านล่างค่ะนี่ด้านล่างของใบสีชมพูเข้มค่ะสีเดียวกับ เส้นกระดูกใบหรือเส้นแกนกลางใบเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับกาบและก้านของเขาค่ะเนี่ยค่ะคือสีชมพูเนี่ยค่ะ สีชมพูแกมแดงนิดๆด้วยซ้ำค่ะนี่ก็เส้นก้างปลาก็จะเห็นชัดเพราะน้องฝังลงจากด้านบนเนาะฝังลงบนใบก็มาชัดมานูนด้านล่างเนี่ยค่ะ จะเห็นชัดค่ะนี่ ก็นี่คือความสวยของโฟรเซ่นค่ะการดูแลอโกลนีมาโฟรเซ่นเนี่ยก็เหมือนอโกลนีมาของสวนทุกต้นค่ะก็คืออาทิตย์หนึ่งให้น้ำไม่เกิน 2-3 ครั้งเนี่ยค่ะก็ครั้งที่ 3 ก็ดูจากวัสดุค่ะถ้าวัสดุน้องแห้งหรืออากาศแห้งลมแรงเนี่ยก็เพิ่มจำนวนครั้งในการรดเป็นครั้งที่ 3 ได้ค่ะนี่ ความสวยของเขาวัสดุปลูกของสวนแนะนำของสวนเนาะของสวนก็จะใช้อย่างนี้ค่ะ จะใช้เป็น ใบก้ามปูหมักแล้วก็กาบมะพร้าวสับ แล้วก็ เพอร์ไลท์ค่ะเพอร์ไลท์นี่ใส่เข้าไปเพื่อว่าให้ดินร่วนระบายน้ำได้ดีค่ะนี่ ก็สิ่งที่ลืมไม่ได้เลยก็คือมูลไส้เดือนเลยค่ะผสมเข้าไปก่อนปลูกนี่ค่ะ มูลไส้เดือนค่ะก็เพื่อใส่ไปเพื่ออะไรก็ใส่ไปเพื่อบำรุงต้นไม้ละค่ะให้ปรับสภาพดินด้วยก็บำรุงต้นไม้อย่างต้นไม้ที่ถอดรากมาอย่างได้รับต้นไม้ที่ถอดรากมาเนี่ยค่ะก็จะ ฟื้นตัวไวค่ะใส่มูลไส้เดือนแล้วอีกปุ๋ยอีกตัวหนึ่งก็คือไม่ลืมก็คือสูตรเสมอค่ะ ออสโมโคสนะคะสูตร13 13 13ที่ใช้อยู่เม็ดเหลืองๆนั่นแหละค่ะก็จะใช้ประมาณนั้นก็ระหว่างการดูแลอโกลนีมาของสวนจะเหมือนกันทุกต้นค่ะก็คือ มีการบำรุงธาตุหลักธาตุรองของเขาค่ะนี่ก็เพื่อบำรุงใบบำรุงรากบำรุงต้นของเขาให้สีที่สวยงามนั่นแหละค่ะ ก็จะ ไม่ได้ว่าใส่แค่ครั้งเดียวมูลไส้เดือนกับสูตรเสมอตั้งแต่แรกแล้วก็ปล่อยยาวเลยไม่ใช่ค่ะทางสวนจะดูแลสม่ำเสมอค่ะก็อีกตัวหนึ่งที่สำคัญก็คือ ศัตรูพืชค่ะช่วงนี้ก็จะมีหนอนมีแมลงหนอนนี่ก็มีหลายลักษณะค่ะตัวเขียวๆตาโตๆก็มีตัวสีน้ำตาลก็มีพวกนี้กินเก่งค่ะกินไม้ใบวันเดียวคืนเดียวเนี่ยเกลี้ยงเลยแหละค่ะก็เพราะฉะนั้นต้องหมั่นดูแลหมั่นใส่ใจค่ะ ก็ไม่ว่าจะเป็น อาหารของเขาไม่ว่าจะเป็นศัตรูพืชต้องหมั่นดูแลเอาใจใส่ค่ะก็อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญไม่น้อยหน้าจาก ตัวอื่นเลยก็เรื่องกระถางการเลือกกระถางเนี่ยค่ะก็ต้องเลือกกระถางที่มีก้นระบายน้ำรูระบายน้ำที่กว้างพอสมควรค่ะนี่ทางสวนจะเลือกประมาณนี้ค่ะนี่ทางสวนจะเลือกประมาณนี้ค่ะนี่ก็สาเหตุที่ต้องเลือกกระถางที่มีรูระบายน้ำที่กว้างพอประมาณเนี่ยพอสมควรเนี่ยก็เพราะว่าการที่เราใส่วัสดุปลูกที่เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยแล้วก็รดน้ำไประยะหนึ่งก็จะเกิดการย่อยสลายเนาะพอย่อยสลายปุ๊บเนี่ย มันก็อาจจะไปอุดตันรูกระถางที่เล็กๆนะคะมันก็อาจจะไปอุดตันแล้วก็ทำให้เป็นผลเสียกับรากของต้นไม้เรารากอาจจะเน่าประมาณนี้ค่ะจึงเลือกตรงพิถีพิถันแล้วก็กระถางไม่ควรเลือก ใหญ่เกินต้นค่ะนี่ก็ถ้าเลือกใหญ่เกินต้นอย่างสมมุติว่าต้นเล็กๆไปเลือกกระถางสัก10 นิ้ว12 นิ้วเนี่ย การรดน้ำไปเนี่ยก็วัสดุปลูกที่ใส่เข้าไปในกระถางใหญ่ก็ใส่เยอะก็จะอุ้มน้ำเยอะค่ะเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกให้พอดีกับทรงพุ่มของต้นไม้เราค่ะนี่อย่างต้นไม้ใหญ่แต่ว่าใช้กระถางเล็กเนี่ยจะไม่เป็นผลเสียนักนี่ก็ อย่างมากก็แค่รากทะลุกระถางแต่ว่าพอรดน้ำไปน้ำก็เขาก็จะดูดเอาไปใช้ได้หมดหรือระเหยไปทันที่ว่ารากเขายังไม่เน่าค่ะการเลือกกระถางที่ใหญ่เป็นผลเสียมากกว่ากระถางเล็กค่ะนี่ก็ถ้ายังไม่พร้อมยังหากระถางไม่ได้ก็ให้เขาอยู่ในกระถางเล็กไปก่อนพอพร้อมก็ค่อยเปลี่ยนค่ะเรื่องวัสดุปลูกนี่ก็มันขึ้นอยู่กับความพร้อมของแต่ละพื้นที่เนาะ อย่างพื้นที่บางพื้นที่ บางช่วงใบไม้อย่างใบก้ามปูมันขาดเนี่ยใบไม้แห้งอื่นก็สามารถใช้ได้นะคะก็มันก็ใบไม้เนี่ยตามธรรมชาติเนี่ยมันก็จะร่วงไม่พร้อมกันหรอกเนาะอย่างต้นไม้แต่ละชนิดค่ะอย่างใบ ใบต้นลำไยอย่างเห็นมีที่บ้านเพื่อนเขามีลำไยเยอะ ก็เขาก็ใช้ใบลำไยที่ร่วงลงมาค่ะเอามาสุมๆๆๆทำให้เก่าค่ะ สุมๆไว้แล้วก็เอาพลาสติกคลุมค่ะเขาก็จะเอามูลสัตว์อะค่ะโรยๆๆด้านบนแล้วก็เอาพลาสติกคลุมไว้เอาน้ำจุลินทรีย์รดๆเอาพลาสติกคลุมไว้ค่ะก็นั่นก็เป็นการหมักแล้วค่ะ ก็ทำให้เก่าก่อนค่ะใบไม้ที่ร่วงลงมาเลยไม่สามารถเอามาใช้ได้เพราะมันจะเป็นกรดเป็นแก๊ส ทำให้ ร้อนต่อรากของต้นไม้เราถ้าเอามาใช้เลยเราต้องทำให้เขาผุก่อนให้เขาเก่าก่อนนะคะนี่คือวิธีการทำก็ไม่ยากหรอกค่ะไม่ยากถ้าเราหาได้อย่างใบไม้ถ้าเราไม่หมักเนี่ยที่มันทับถมกันอยู่อะค่ะเราก็สามารถเอามาใช้ได้ค่ะใบไม้อย่างใบไม้ที่เราไปเห็นตามป่าตามข้างทางเนี่ยถ้าเขาแห้งๆ ทับถมกันอยู่เราก็สามารถกวาดๆเอามาใช้ได้เลยก่อนเอามาใช้ถ้าเขาทับถมกันเขาชื้นมากอะไรมากเนี่ยเราก็เอามาตากก่อนค่ะเอามาตากให้แห้งก่อน เรามาใช้เพื่อป้องกันเชื้อราค่ะเอามาตากให้แห้งแล้วก็เราก็มาผสมใช้ค่ะนี่ ก็ที่สวนนี่ถึงหมักเอาไว้เทถุงออกมาถ้าชื้นมากก็เอามาตากก่อนเหมือนกันค่ะจะมาตากให้แห้งแล้วถึงเอาไปใช้ค่ะเพื่อป้องกันการเป็นเชื้อราในกระถางปลูกของเราอะค่ะนี่ก็เทคนิคการเลือกกระถางก็ไม่ควรเลือกใหญ่กว่าต้นไม้เลือกรูระบายน้ำที่กว้างพอสมควรค่ะนี่การอยู่แดดก็แดดรำไรค่ะนี่อโกลนีมาอยู่แดดรำไรรดน้ำก็ไม่เกินอาทิตย์หนึ่ง 2-3 ครั้งครั้งที่3ก็ดูนิดนึงถ้าอากาศแห้งลมแรงนี่ วัสดุปลูกเราแห้งมากๆนี่ค่อยเพิ่มค่ะ ถ้าคุยดูแล้วเขายังมีความชื้นอยู่ก็ไม่ต้องเพิ่มค่ะนี่ก็การดูแลก็ไม่ยากค่ะ ก็ใส่ใจเรื่องแมลงเรื่องศัตรูพืชนี่แหละค่ะ ก็ก่อนปลูก จะเน้นเสมอค่ะก่อนปลูกเนี่ยต้องรองก้นกระถางนะคะทางสวนเนี่ยก็จะรองก้นกระถางด้วยกาบมะพร้าวสับบ้างถ่านบ้างถ่านหุงต้มเนี่ยค่ะมันอยู่ที่ความพร้อมความสะดวกอะค่ะถ้าเรามีเราหาได้ในพื้นที่เราก็ใช้ค่ะนี่ค่ะก็จะทำให้ทำไมต้องรองก้นกระถางก็เนี่ยค่ะวัสดุปลูกของเรามันเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยเนาะ เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยพอถ้าก้นกระถางเราก็เน้นว่ากว้างพอประมาณถ้าเราไม่รองก้นกระถางวัสดุปลูกก็ร่วง ค่อยๆร่วงไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็หมดค่ะไม่มีดินอยู่รองรากของต้นไม้ รดน้ำไปเอ๊ะต้นไม้ก็รดน้ำปกติทำไมเขาถึงเหี่ยวทำไมเขาถึงไม่สดชื่นพอไปดูอีกทีอ้าวดินไม่มีหุ้มรากเลยเพราะดินร่วงไปหมดแล้วค่ะเพราะเราเน้นว่าวัสดุปลูกร่วนซุยระบายน้ำได้ดีเนาะรูกระถางกว้าง วัสดุปลูกก็ร่วงหนีไปหมดค่ะ เพราะฉะนั้นต้องรองก้นกระถางก่อนปลูกค่ะสำหรับวันนี้ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ หากเพื่อนๆพี่ๆต้องการคำแนะนำหรือว่าจะแนะนำอะไรเข้ามาเนี่ยค่ะ ทางช่องเนี่ยค่ะ ใต้คลิปคอมเมนต์มาได้เลยค่ะ แล้วก็ทางสวนก็จะให้ช่องทางในการติดต่อเพิ่มค่ะ อย่าง ทางเพจ Facebook ก็จะเป็นอุไรสวนไม้มงคลชื่อเดียวกับช่องนี่แหละค่ะ ก็ ทางเบอร์โทรศัพท์ก็ 0897170507 เพิ่ม ID Line ค่ะ ID Line ก็ แอด ID Line เข้ามามันก็จะมีข้อดีเนาะของ Line เนี่ยโทรก็ได้ ดูภาพก็ได้ แล้วก็ ส่งข้อความก็ได้ค่ะนี่ก็จะรวมความสะดวกเอาไว้ที่ท้ายคลิปนะคะ แอด ID Line ก็เป็นB ตัวใหญ่ตามด้วยตัวเล็ก OND 2505 ค่ะสำหรับวันนี้ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้พบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ